วันนี้ผมก็พายเรืออยู่ในแม่น้ำปิงที่จังหวัด chiangmai ครับ นี่คือวัดชัยมงคลซึ่งอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำปิง จุดหมายปลายทางของการพายเรือในวันนี้ก็คือวัดฟ้าฮ่ามนะครับ ซึ่งเราจะต้องพายทวนน้ำขึ้นไปอีกประมาณ 6 กิโลเมตร ที่ท่าน้ำวัดชัยมงคลก็จะเป็นสถานที่สำหรับคนที่มาปล่อยปลา มีร้านกาแฟ และก็มีเรือล่องชมแม่น้ำปิงให้เช่าด้วยครับตึกสีเขียวที่มองเห็นสูงเด่นเป็นสง่านั้นก็คือโรงแรมเพชรงามอันเก่าแก่นะครับนี่คือสะพานเหล็กสะพานเดินรถทางเดียวจากฝั่งทิศตะวันตกไปยังฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำปิงนะครับหัวสะพานเหล็กด้านทิศตะวันตกก็มีร้านอาหารสนามหญ้าเขียวขจีให้นั่งทานชมบรรยากาศริมน้ำปิงนะครับเรือจากวัดชัยมงคลพานักท่องเที่ยวล่องชมแม่น้ำปิงก็กำลังจะกลับไปยังท่าเรือที่วัดนะครับซ้ายมือเรานี้ก็เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีทีเดียวครับสะพานที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือสะพานนวรัตน์เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงอีกแห่งหนึ่งที่รถวิ่งสวนกันได้นะครับร้านอาหารร้านนี้มีเรือคายักไว้บริการลูกค้าด้วยครับ พ่อหนุ่มคนนี้ก็ออกกำลังด้วยการพายเรือท่าทางทะมัดทะแมงแข็งแรงเลยทีเดียวครับ ข้างหน้านั่นคือสะพานจันสมอนุสรณ์หรือขัวแขกหรือสะพานแห่งความรักนะครับ ซึ่งเป็นสะพานคนเดินข้ามห้ามรถทุกชนิดขึ้นไปนะครับ หัวสะพานด้านทิศตะวันออกก็จะมีร้านอาหารซึ่งบรรยากาศดีทีเดียวครับ ก็ลอดผ่านใต้สะพานจันสมอนุสรณ์ไปนะครับ เมื่อเราพายเรือลอดใต้สะพานจันสมอนุสรณ์ออกมา เราก็จะมาพบกับสะพานนครพิงค์ เมื่อเราลอดผ่านใต้สะพานนครพิงค์ออกมาก็จะพบกับเจดีย์ขาว ย่านนี้ก็จะเป็นตลาดเมืองใหม่ ซึ่งเป็นตลาดขายส่งผักผลไม้ ตามสะพานต่างๆก็เริ่มมีแสงไฟ วิบวิบวับวับแล้วครับ หนุ่มสาวคู่นี้ก็พายเรือ มือใหม่นะครับ ก็เลาะไปเลาะมาบางทีอยากจะไปทางซ้ายก็ไปทางขวา อยากจะตรงก็เลี้ยว ก็เลยมีเพื่อนร่วมทางนะครับ เพราะผมเองก็พายคนเดียวก็จะไปได้ช้าหน่อย บรรยากาศเริ่มวังเวงครับ ตอนนี้เราก็มาถึงยังสะพานรัตนโกสินทร์ ถ้าลอดสะพานรัตนโกสินทร์ออกไปก็จะ ถึง วัดฟ้าฮ่าม ซึ่งมองเห็นแสงไฟเขียวๆอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ตอนนี้ก็รู้สึกวังเวงก็อยากจะเร่งมือให้มันถึงไวๆสักหน่อยครับ